เครื่องแกงเฮาตี้เตรียมไว้แล้วนะครับ จะมีพริก เกลือ หอม กะปิ ตะไคร้ ข่า นะฮะ เดือด แล้วก็ใส่ลงไปเลย เติม เติม คั่วพริกให้หอมๆ เลยนะครับทุกคน คั่วพริกให้หอมๆ ว้าว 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 กลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นเริ่มมาละ กลิ่นเริ่มได้ละ นี่เปลี่ยนปากใหม่แล้วนะ ตามยาวก็เก่า แล้วก็ใส่หมูสามชั้นไปเลยนะครับ คั่วไปเลย คั่วให้หมูมันหดตั๋วให้มันหอมๆ เลย เมนูนี้กินหรูดูแพง มีเงินซื้อจิ๊นหมูมาแกงแคแล้วนะครับทุกคน จากกินไก่ไปหลายมื้อ กินผักขิงเครื่องในไก่ กินแกงหน่อส้มใส่จิ๊นไก่ นี่มาแกงแคจิ้นหมู หื้อคนกิ๋น หื้อคนดู คั่วพริกไปเรื่อยๆ ฮะ มันหอมๆ มันไหม้ก็เคาะ เคาะ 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 มันไหม้ก็เคาะ เคาะ มันก็ขม เคาะ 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 เฮ้ย กลิ่นเริ่มมาละ ได้ละ ได้ละ กลิ่นเริ่มได้ละ กลิ่นเริ่มได้ละ เติมน้ำลงไปเลยครับ เร่งแก๊สหน้อยนึง นี่ เร่งไฟแฮงๆ เดือดปุ๊บๆ เลย เติมน้ำไปหน่อย มาดูกันนะครับ ว่าจะแกงแคอะไรกัน ว้าว อยู่ตี้นี่ฮะ น้ำล้างครก น้ำล้างครก สำหรับของล้ำอยู่ตี้นี่คือน้ำล้างครก ใส่แบบนี้ลงไปเลย ให้มันสุกช้า ใส่รสดีลงไป ตามด้วยผงชูรสลงไป เมนูนี้ต้องใส่ผงชูรส ซีอิ๊วขาวลงไปครับ น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ผักตี้เฮาจะแกงแควันนี้นะ ลงไป เป๋นแกงแคหางหวายใส่จิ๊นหมูนะ มันจะมีพวกหางหวาย ผักม่วน ผักแส้ว ตอนนี้มันต้องมีผักแส้วนะฮะ ตีนกา เนี่ยค่ะ ใบอย่างนี้ ห่ออย่าง ใบผักป้อมนะ ใบผักป้อมนะ ตามสเต็ปเดิม แกงพอเคลิ้มๆ ให้ผักมันสลบ หอมมากเลยทุกคน หอมสุดๆ หอมมากเลย เป๋นเมนูอย่าง กินอาหารให้เป็นยา อยากไปมา นี่ ยาเต็มหม้อเลย อันนี้มาทางห้อง มันบ่ค่อนต้อม ภาษาฉาน อ้างว่า มะรุมอีหล่อ นี่ของโปรดของเรา นี่ฮะ ดูกัน ให้ดู ให้ดู หางหวายนี่วะ ของโปรดเฮา หางหวาย หอมสุดๆ เดี๋ยวรอสักพักนึงให้น้ำเดือดสักกำ แล้วก็ปดเลย เดี๋ยวก็มาจิ้มสักกำก่อน ปด ผักนะครับ ปรุงเครื่องลงไปเลย ความนัวนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปหน่อย น้ำข้น พอ น้ำข้น คนหน่อย สักกำก็พอเลย แกงแคจิ๊นหมู ใส่หางหวายโครมๆ เลยจ้าทุกคนจ้า ผักข้างรั้ว ผักปลอดสารพิษทั้งนั้น ซื้ออย่างเดียวคือซื้อแต่จิ๊นหมู แล้วจิ๊นหมูแพง โอ๊ย เป๋นหมื่น กินหรู จ๋า อุตส่าห์มีซื้อจิ๊นหมูอะ เลิศเลิศ น้ำเริ่มนัวละ เดี๋ยวน้ำเดือดสักกำ แล้วก็มาชิมครับ
เดือดละ เดือดละ จิมหน้อย จิมหน้อย จิมน้ำมันก่อน ลองดู เป่าหื้อหน้อย มันฮ้อน ได้แล้ว ได้แล้ว ลำขนาดเลย ลำไม่ลำเงา น้ำหวานจวกเลยอะ ผักมันสดนี่ ทุกคน อร่อย พอ ปิดแก๊ส หางหวาย แกงแคหางหวายใส่จิ้นหมู ปาดโธ่ ปาดโธ่ เหมาะ